ตำรวจไซเบอร์รับร้องทุกข์สวถูกคุกคามนะครับเอาข่าวนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมเดียวธีรเดชการบริษัทสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับตามรายงานนะของนักข่าวไทย PBS รายงานว่าตำรวจไซเบอร์ตั้งกรรมการร่วมพิจารณาเรื่องร้องทุกข์สวถูกคุกคามทางโซเชียลมีเดียนะครับร่วมกับตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี DES ยันถึงขณะนี้นะครับยังไม่มีสวแจ้งความอาจยื่นฟ้องศาลเองนะครับล่าสุดนะครับรายงานนี้คือว่าพลตำรวจตรีอำนาจไตรพจน์รองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้เผยถึงกรณีที่สวแจ้งความดำเนินคดีกับชาวโซเชียลที่โพสต์ข้อความข่มขู่คุกคามว่าขณะนี้ตำรวจได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเตรียมรับเรื่องราวร้องทุกข์กรณีกลุ่มสมาชิกวุฒิสภาถูกคุกคามทางโซเชียลมีเดียโดยที่พลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชานะครับได้มอบหมายให้ตนเองเนี่ยในฐานะที่กำกับดูแลด้านความมั่นคงเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบแต่ว่าในทางปฏิบัติหากว่าประชาชนคนใดหรือว่าสวมีความประสงค์จะเข้าแจ้งความสามารถไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนของตำรวจไซเบอร์ได้ตลอดเวลาซึ่งทางบช.สอท.นะครับก็มีความพร้อมอยู่แล้วโดยได้มีการมอบหมายนะครับให้ทางด้านของพลตำรวจตรีออมสินนะฮะซึ่งเป็นรองผบช.สอท.นะฮะในฐานะกำกับดูแลงานสอบสวนเป็นผู้รับผิดชอบหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีการรับแจ้งความแล้วทางพนักงานสอบสวนจะนำคำร้องทุกข์มาส่งมอบให้กับตัวเองในฐานะประธานที่มีคณะกรรมการร่วมที่ประกอบด้วยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DES นะครับบช.สอท.บก.ปท.รวมทั้งพนักงานสอบสวนสอท.โดยที่ทำงานในรูปแบบของคณะกรรมการครับแล้วก็ถ้าพิจารณาว่าคดีดังกล่าวหากเข้าในความผิดด้านความมั่นคงจะมอบหมายให้ปท.ดำเนินการแต่หากว่าเป็นความผิดเกี่ยวกับการปิดกั้นเว็บไซต์จะเป็นหน้าที่ของกระทรวง DES แต่ถ้าว่าเป็นความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ตำรวจไซเบอร์ก็จะเป็นผู้รับผิดชอบเองนะครับ ขณะนี้เนี่ยยืนยันว่าหลังจากที่สวมีการรวมตัวแล้วก็แถลงข่าวว่าจะดำเนินคดีกับผู้ที่มีการข่มขู่คุกคามและระบุว่าจะมีการมาแจ้งความที่ตำรวจไซเบอร์แต่ว่าจนถึงขณะนี้นะครับยังไม่มีสวคนไหนเข้ามาแจ้งความแม้แต่คนเดียวแต่ถ้าไม่มาแจ้งความกับตำรวจทางสวเองก็สามารถใช้สิทธิ์ในการยื่นฟ้องศาลโดยตรงเหมือนกับกรณีของนายเสรีนะฮะก็สามารถทำได้เช่นกันส่วนประเด็นที่ครอบครัวของสวถูกคุกคามทางสวก็มีสิทธิ์นะครับมาแจ้งความดำเนินคดีกับทางตำรวจได้แต่ว่าต้องเป็นความผิดรายบุคคลนะครับแล้วก็มีหลักฐานชัดเจนรวมทั้งการไปฟ้องแพ่งก็สามารถทำได้ซึ่งตำรวจไซเบอร์มีความพร้อมที่จะรับแจ้งความตลอดเวลาครับทั้งนี้ตำรวจไซเบอร์ยืนยันว่าไม่ได้รับแจ้งความร้องทุกข์ของการคุกคามสวอย่างเดียวซึ่งหากว่าประชาชนทั่วไปได้รับผลกระทบหรือว่าถูกสวคุกคามข่มขู่ก็ นะฮะจะรับมาพิจารณาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนมาได้นะครับฝากติดตามนะฮะสื่อออนไลน์ทุกรูปแบบของไทย PBS และรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS กฎหมายลูก3 14:05 น.จนถึงเวลา 15 น.ด้วย